เฮ้ย
ให้ตายเถอะไม่ได้ปืน
ไม่มีปืน
ไม่มีปืนเหมือนกันหลังนี้
ผมอีก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีคน
ผมก็เจ๊
发现敌方目标。
อันนี้มีคนหนึ่งผมไม่มีปืนนะ
อุ้ย
อ่า
ไม่มีปืนเหมือนกัน
ผมได้สไนมาแล้วพี่
ได้แล้วผมกระบอก
หมัดมา เอาพี่แทงให้
เพื่อนเพื่อนมาแล้ว
โอ้ย
ได้วิงแมนแล้ว
轻着，我受到了攻击。
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีปืนเลยอ่ะ
แล้วก็แตก
เฮ้ย
干掉敌人了！是我受伤倒地。
มีแค่หมัด
นักต่อยเหรอแล้วทำไมมันไม่ยิงพี่หนึ่งอะ ทำไมมายิงผมอะ รู้ได้ไงว่าผมมีปืนวะ
解决掉敌人了。
มาแล้วได้ปืนแล้ว ตรงไหนเจ้าอยู่สาย มาแล้วข้างหน้า
射击！中弹了，不过是皮外伤。
น็อก
解决掉敌人了。
ชุบแล้วชุบแล้ว
อยู่หลังบ้าน
射击！中弹了，不过是皮外伤。
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะลงมาใหม่
แล้ว ตัวผมไม่เห็น
ขึ้นน้ำไป
น่าจะทางนู้น
ขึ้นไปแล้ว
แต่นอนนี้ตัวชุบอีกมันลงมาสองตัวปะใช่ไหม
ลงมาสองตัว
射击，解决掉敌人了。
เอ้าตัวนี้หายไปไหน
นี่อยู่นี่ อยู่
เจ็ดสิบห้า
ตีน
再给
ตัวที่ผมเล่นนี้เป็นตัวหมอครับมันจะชุบเพื่อนอัตโนมัติเลยแค่วิ่งผ่านเพื่อนเวลาเพื่อนล้มนะ ชุบได้แค่ตัวเดียวครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยชุบได้ทุกตัวเป็นตัวที่แบบโกงจัดๆท่านแน่
ข้างล่างต้นไม้อะ
敌人被击倒了，解决掉敌人了。
เหมือนมีคนนะเหมือนมีคนลงเมืองหลวงอยู่นะ
หน้าผม
我准备释放绝招。敌人在那儿，正在开火。空投支援舱准备。
บอด
解决掉敌人了。
มาเอาเก่าโม่คนนะ
这里有声能护甲，
เอาผมม่วงแล้ว
等级三。
ลองขึ้นไป
สวย
ยิงฟ้านอกไปละ
ไหวไหม
แล้วหน้าเรา
สวย
บินตัวหนึ่งวอลคลี่
อันนั้นตีใหม่ตีใหม่ สวย
ไอ้ตัวชุบลงมาไปไหนพี่
ชุดลงมามันไม่รู้ตายหมดแล้ว
小心，
อันนี้ตีใหม่นะ
发现敌方目标！
ทางซ้าย
ครับ
เกมไม่เปิดไมค์อะดี
สแกนอยู่ เอาสแกนอยู่ตรงรถใกล้ผมละชิดละ
<laughs> อ่ะ ไอ้บินบินซ้ายบินซ้ายบินซ้าย
ผ่านด้วย หนึ่งครับน้องหนึ่ง
ยิงเป็นแม็กไม่น็อกให้หน่อยเลยเหรอ
空投支援已就绪，需要请举手。解决掉敌人了。
ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวามี
正在运送支援舱。
จะน็อกนะจะน็อกนะตรงนี้
交战！
เอาเลยเจมส์เอาเลย
โอ้ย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 
สวย
呼叫支援舱。
ตรงหินหน้ามีนะพี่ดูเลือดด้วยนะครับ
ครับน็อกหนึ่งไกลๆน็อกไกลๆน็อก
ตีหนึ่งตัว
解决掉敌人了。
นะครับ
เอาชุบแล้วเลย
场面越来越混乱，
โอ้โอ้โอ้
大家当心！
เลดชิด เจ็บเจ็บเจ็บ
ต้องปั๊มต้องปั๊ม
有敌人正在瞄准我，
ผมต้องถอยมาปั๊ม
再给护甲充能。敌人
หนึ่งซ้ายมาโอ้โห
ไม่ไหวว่ะเอ้ย
โอ้โห มันอีลุงตุงนาง อีลุงชัมโบะชัมเบะ
我的
อีกแล้วเหรอพี่หนึ่ง
ไอตี้เบบี้เหรอนี่หว่าฟิว
从不失手。
<laughs> ผมยิงหัวชมพูเกือบตาย
เจอมันบ่อยวะ
วิ่งตามหลังเขาแล้วกัน
列车已经发车，下一站部署救援无人机，物流库。
สวย อ่าเบอร์สี่ฟิลฟิลมีกำลังตัวกำลังไป
เดี๋ยวพี่
ชื่อเกม High Energy Hero ครับผม
หนีเหรอ ออกไปแล้ว โอ้โหโผล่มายิงอย่างนี้เลยเหรอ
射击！
ประตูหนีเลยนะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
开始护扛住这波攻击！
จะเล่นเยอะเหลือเกินระเบิดยิง
这这一下可真疼，我需要修复护甲，很快就好。
ลอยเมื่อกี้
เอาปืนมันเนี่ย
ไออาร์ตนี่หว่าอาชูล่า
มา
คนเหรอ
คน
专业人士，专业治疗。
บัมแบตแป๊บ
อยู่นี่นี่
小心，发现敌方目标。
โอ้ปืนนี้แม่งโคตรดีดเลย
บอกว่าพี่
场面越来越混乱，大家当心。
สวย
ตีไทยนี่หว่า
解决掉敌人了。
รู้จักด้วยเหรอ
เซเว่นทีน
我需要修复护甲。
ไม่รู้จักแล้วถ้าผมรู้ว่าต่างชาติเนี่ย
专业人士，
เบบี้นี่วิ่งตัวหนึ่งเนี่ยบอทปะ
子弹装填中。
คนอะไร
มันวิ่งไล่พี่
บอทยิงเจ็บนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวฟรีตัวฟรีแล้วก็หลังหลังหิมะนี่ตัวหนึ่ง
射击！
หลังแดงมาแล้วมาแล้ว
ขวาขวาขวา
ยัดแล้วมันยัดแล้ว น็อกหนึ่ง
น้องกูไปอีกแล้ว
เฮ้ย
换子弹！空投支援已就绪，需要请举手。
เห็นแล้ว อุ้ย โอ้ของก็ดีเกิน
这里有额外补给品。
แม็กทองหมวกทองปลายทอง ยิงพูทีเดียวจบ เฮ้ยขวาเข้าปะ
ใช่ใช่หน้าผม
解决掉敌人了！
ผมไม่ได้บิน
一标入魂。
หัวจะพูหัวมูตั้งเสาจะตาย ผมยิงเสาแล้ว
หลังเข้าครับ บอกว่า
ช่วยไหมช่วยไหม
มีคนน้องมีคนน้อง
这里交给我吧。
正在运送支援
เอาหลังหินนี้ก่อนนะพี่งั้นนะ
救援无人机。
ได้ได้
ก็ยิงมา
อันนั้นบอท
อ่าหาย หาไม่เจอ
我准备释放绝招了，伙计。
มันน่าจะหนีเข้าวงไปแล้วมั้งฟิลฟิลเราเล่นกับพี่
วิ่งไปไหนวะ สแกนวงมันเห็นเราเหมือนกัน
警告！信号区正在移动。
บนตึกสามตัว
เหมือนจะครบพี่
มีเกาะมุกไอ้ยมีเกาะทองด้วย
ขวาตรงนี้หายไปไหน
ไม่รู้
射击！
บนหลังคาก่อนจะแตก
แล้วเจ็บแล้ว
มาได้มาได้
เคเบิลเหรอ
射击！
เลยจะน็อกเลยจะน็อกเจ็บมาก อุ้ยเคเบิล
中弹了，不过是皮外伤。哼，
หมอโดนไฟ
中弹了，不过是皮外伤。
หมอเจ็บหมอเจ็บ
敌人被击倒了，
น็อกน็อกหมอน็อก
再给护甲充能，解决掉敌人了。
ปั๊มยาวหนึ่ง
บัตรเท้าเจ็บมากเข้าเลือด
เดี๋ยวเข้าขวาให้ ลุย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  บัตรเท้าน็อก
ข้างบนข้างบนระวังข้างบนดักนะ ข้างรถ
治疗中，
จะน็อกวง อุ้ยยิงไม่ได้จะน็อกวง
解决掉敌人了。
หมดหมดหมดปั๊มยาก่อน
<laughs> ดูผมเดิน
<laughs> ปั๊มยาก่อน
ผมเดินปั๊มยาอยู่พี่
วิสุดท้ายพอดีเนี่ยปั๊มทัน
โอ้ เออ เฮ้ยพี่ขวา หลังรถ
ระวังซ้ายนะระวังซ้าย
破片手雷，射击！
ขวามี
ซ้ายลงไปสามเหลี่ยม
ลงไปสองตัวแล้ว
ตรงนี้ตัวหนึ่ง เข้าสามเหลี่ยมไปตัวหนึ่งเฮ้ย รู้ว่ามันล็อกเนี่ย
解决掉敌人了！
ได้ดูชื่อ
打中了！换弹！我需要修复护甲，
警告！信号区正在移动。
很快就好。
เคเบิล
ร้อยห้าสิบห้าบัตรฮาว
อืมเกือบ
ชิดตัวหนึ่งหน้าบ้าน กูกระโดดซ้ายซ้าย
我需要修复护甲。
ตัวนึงครับ
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
บ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ก่อแตก
หลังมาสองทางเลย
注意另外一支小队，他们也在行动。
เจ็บหลังเจ็บบอคคารี่กรอบฟ้าอยู่เลยพี่
<laughs>
呼叫
มีวิ่งไปขวาด้วยนะ
交战。
ขวาเจ็บ
敌人被击倒了，
ขวาน็อก
กลับไปใช่ไหม
ใช่ใช่ขวาน็อกขวาน็อก
大家小心，
โอ้ย
还有别的小队在附近。
หัวกะลีนัดเดียว หลังรถ
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ ปิดไม่ได้
หลังรถนี้
ไอ้หลังมันค้ำอยู่อะ
ผมผมรอยิง อืม ไม่โดนได้ไงวะ
ส่วนผมจะหมด
正在运送支援舱。
เออ เราอยู่ในวงอยู่ โอเคตรงนี้ได้อยู่
สลิงไปแล้วน่ะ
นี่ไปไหนวะ
นัดเดียวสลิงสวย
สวยสวยสวย
กลับไปรอบไปแล้ว
真相。
ไอ้ตี้หลังไปไหนแล้ววะ อ๋อ ตี้หลังไปนู่นแล้ว
หาย ที่หน้าได้นะเหลือสามตัวป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
等等。
ผมชิดนะ
เฮ้ยฟิลคนเดียวนั้นน่ะ
ฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้เข้า
คนละทางเล่นคนละทางเล่นคนละทางกันน่ะ
โอเคพี่
ดันสุดดันสุด
小心，
ดันสุดเลย
อ่า
发现敌方目标！
หนีหนีพี่มันหนี
敌人在那。
ตัวนึง
ของพี่มีที่ชุบอยู่
โคตรมันเลงเราอยู่นะ
เออบนเลงอยู่
小心，发现敌方目标！
ทางทางผมมานะครบตี้เลย
โอเคครับ เอาไหม มีจัมป์อยู่ เอาไหม
我想应该走这里。
ก่อแตกแล้ว
ยิงไม่โดนได้ไงวะ
เอาไหม เอาไหม
警告，
ไปพี่ไปไป
信号区正在移动。
มามาด้วยกันมา
พร้อมผมพร้อม
นำ นำเลย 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 พี่ซ้อน ลุย สวย
เอาเนาะ
คุมข้างบน คุมข้างบน ขวามา
โอ้ย
เจ็บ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 
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง จะน็อกหนึ่ง
ไปพูดเนาะ
ขึ้นไปยังไงอ่ะ
โอ้ มันแตกหมดเลย
部署救援无人机。
จำ
โอ้ตัวสลิงไม่น็อก
ชุบได้หมดเลยวะพี่
อืม
ไม่มีตัวหรือว่า
听着，
อันนี้ศพ
我受到了攻击。
ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบออกไปชุบได้ข้างบนระวังออก
空投支援已就绪，
เฮ้ยตรงผมสองตัวเลย
更换子弹。听着，我受到了攻击。
โอ้ยแค่ปืนโคตรเบาเลยตรง
พี่หนึ่งไม่ได้ชุบสวยสวย
ก็หลัง
โอ้
โอ้โหถ้าผมยิงน็อกไปสองมันแตะได้หมดเลยอ่ะพี่ไอ้เชี่ย
合作愉快。
มึนจัดเลยอะ
ขึ้นมาหมดเลย
มัน
อ้าวเรื่อง
โคตรนัวเลยอย่างเยอะ